ม้วนเทป ผมอยากลองอีกครั้ง ผมจะถามเขาอีกครั้ง คุณจำผมได้ไหม
มันก็แค่ฝันร้าย
เจอตัวแล้ว
โถ่ย
ปล่อยฉันออกไป
ลองนึกถึงภาพสุดท้ายที่คุณจำได้ดูสิ ก่อนที่คุณจะมาที่นี่ คุณเข้าใจไหมผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
PlayStation